ติดตามกันต่อเรื่องราวของการเมืองนะครับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าเดี๋ยวตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเดินทางไปชี้แจงให้ข้อมูลกับคณะกรรมาธิการปปชหรือเปล่านะครับหลังจากที่ก็มีการทำเรื่องเรียกร้องอยากให้ท่านนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงรองนายกรัฐมนตรีประวิตรนะครับเดินทางไปให้ข้อมูลครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับวันนี้ให้สัมภาษณ์กรณีว่า
เมื่อเช้าก็มี
ต้องไปชี้แจงหรือไม่นะครับต่อคณะกรรมาธิการปปชที่มีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเป็นประธานคณะกรรมาธิการนะครับท่านนายกเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้กำลังให้ฝ่ายกฎหมายดูอยู่ส่วนตัวไม่มีข้อขัดข้องแต่ต้องดูประเด็นที่จะไปให้ชี้แจงด้วยอะไรที่ซับซ้อนกับของเดิมจะต้องถามใหม่หรือไม่ส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาอะไรถึงเวลาตนก็จะตัดสินใจเองนะครับขอนักข่าวไม่ต้องมาถามทุกวันนะเพราะว่ามันยังมีเวลาอยู่ครับ
ก็พูดกันมาหลายทางอะนะก็กำลังตรวจสอบกันอยู่นะก็ผมไม่ได้มีข้อขัดข้องอะไรหรอกนะคราวนี้ต้องไปดูที่ว่าประเด็นที่สอบถามประเด็นที่เรียกชี้แจงเนี่ย มันเป็นยังไงแค่นั้นเองที่ถามไปอะนะ อะไรที่มันซ้ำซ้อนกับของเดิม มันควรจะต้องถามกันใหม่ไหมก็ไม่แน่ใจด้วยนะ คือผมเองไงไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกนะมันถึงเวลาผมก็ตัดสินใจอะไรของผมเองก็ได้นะอย่าเพิ่งไปถามกันตอนนี้ทุกวันเลย ยังเวลายังมีอยู่ไม่ใช่เหรอ
และสำหรับประเด็นดังกล่าวนะครับสืบเนื่องจากมติที่ประชุมคณะกรรมาธิการปปชที่มีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยซึ่งเป็นประธานกรรมาธิการชุดนี้นะครับก็มองว่าการชี้แจงในสภายังไม่ชัดเจนจึงอยากเชิญท่านนายกมาเพื่อชี้แจงถึงการเสนอร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกครั้งหนึ่งเนื่องจากเห็นว่าการเข้ารับตำแหน่งของท่านนายกไม่สมบูรณ์โดยอยากให้มาชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการนะครับในวันที่ หก พฤศจิกายนนี้เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกานั่นเองนะครับหลายคนก็มองว่าเอ๊ะมันจะเป็นเรื่องที่ซ้ำซ้อนไหมนะเรื่องถวายสัตย์มันก็จบไปแล้วแล้วท่านเสรีเองรวมไปถึงสสของท่านเองก็มีการ รับร่างในหลักการเรื่องต่างๆที่มันผ่านมาในสภาแล้วต้องกฎหมายต้องหลายฉบับนะครับเอ๊ะมันจะเป็นเรื่องที่ซ้ำซ้อนพูดคุยกันไม่จบหรือไม่เดี๋ยวดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรท่านนายกเนี่ยจะเข้าไปให้ข้อมูลหรือไม่นั่นเองอ่ะส่วนเรื่อง